ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ เช่นเคยแบบนี้นะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ถือว่าเป็นวันศุกร์นะครับที่ทุกคนน่าจะจิตใจเบิกบาน โอ้โห สัปดาห์นี้ตลาดเซ็ตเนี่ย top form มากนะครับ บวกติดต่อกันเลย ห้า วัน แถมเป็นการบวกที่แบบ เปิดกระโดดด้วยถูกไหมคือพอเปิดกระโดดอย่างนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้า take profit ได้ก็ take profit ไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็มีหลายตัวนะครับ ปรับตัวถือว่าขึ้นค่อนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีบางตัวเนาะถือว่าย่อ คือย่อไม่หยุด เออ ต้องพูดอย่างนี้ว่าย่อไม่หยุดนะครับ อ่า ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าตลาดเซ็ตเป็นยังไงนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark ทรี Channel ด้วยนะครับ ถ้าใครที่กดแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม อ่าตลาดเซ็ตวันนี้นะครับถือว่ายืนในกรอบที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับอ่ามาร์กตีเส้นสองเส้นนี้ไว้นะครับก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า กับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง หลักๆเลยนะครับสาเหตุที่ตีกรอบเส้นนี้ไว้เนี่ยเพราะว่า มาร์คมองว่าช่วงนี้ราคามันจะสวิงนะครับอยู่ในกรอบนี้แหละเนาะคล้ายๆกับเป็นการ sideway ไกลๆต้องพูดอย่างนี้ ทีนี้ พอตีกรอบบนไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง เนี่ย ถ้ามันไม่ผ่านขึ้นมาล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็อาจจะมีแรงขายลงมาเนาะช่วงนี้มาร์คลุ้นให้มันมีการพักฐานลงมาหน่อยนะคือคือพอ เหตุผลหลักที่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าพอมันขึ้นมาขนาดเนี้ย เลยมีความกลัวนะครับกลัวตลาดนิดนึงเนาะต่อให้นะครับนักวิเคราะห์เนี่ยหลายคนเขาจะมองว่าเซ็ตจะไปแตะที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะมองถึงไปเลข หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่ง มาร์คมองว่าเอ๊ะเศรษฐกิจมันก็เหมือนเดิมนะครับ พวกบริษัทเอ่ยรูปแบบธุรกิจเอ่ยตัวโควิดเอ่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรที่ดูแบบ เพิ่มเติมแล้วก็ทิศทางทรงดีขึ้นเลยนะแล้วมันจะดันตลาดเซ็ตขึ้นได้ยังไงอันนี้ก็เป็นความส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวดังนั้นก็เลยมองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่พักฐานเนาะ แล้วก็สังเกตว่าที่ม้าบอกไปเมื่อวานนะครับว่าถ้ามันมีแทงไส้เยอะๆเนี่ยแสดงว่ามันต้องเลือกหุ้นรายตัวนะครับมันเลยจะไม่ขึ้นกันทั้งตลาด ดังนั้นวิธีการเล่นช่วงนี้เราก็ถ้าถือตัวไหนแล้ว take profit ได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เราจะตั้งไว้อาจจะใกล้ๆแนวรับเอ้ยใกล้ๆแนวต้านนะครับก็ต้อง take profit ออกไปก่อนนะครับ ตลาดเซ็ตวันนี้นะครับภาพรวมเลยบวก ห้าจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็สถาบันวันนี้ติดลบแล้วนะครับเมื่อวาน บวกมาสี่วันถูกไหมแล้วก็มาติดลบเอาวันหนึ่งนะครับแล้วก็ โบรกเกอร์นะครับก็ซื้อไปที่แปดร้อยหกสิบแปดเนาะต่างประเทศก็ซื้อเข้ามาวันนี้เฮ้ยช่วงนี้รายย่อยเนี่ยขายรัวๆนะครับอาจจะเป็นอย่างที่มาร์คบอกนะมันเป็นการ take profit ของรายย่อยเนาะเพราะว่า เราไปช้อนซื้อในตอนที่ราคามันร่วงลงไปค่อนข้างเยอะ นะครับทีนี้แหละ พอถึงที่ช่วงเราขายถูกไหมแล้วเขาซื้อกัน เราต้องมาลุ้นว่าเราจะไปซื้อที่ข้างบนหรือเปล่าเออต้องมารอดูนะถ้าแบบนี้ กลุ่ม Large Cap นะครับก็กลุ่มใหญ่ก็ยังบวกต่อเนื่องนะครับแล้วก็ Middle Cap ก็บวกแต่วันนี้คือ Small Cap กลุ่มพวก เอ็ม เอ ไอ เนี่ยถือว่าปรับตัวย่อลงมานะครับ วันนี้กลุ่มไหนโดดเด่นนะครับก็จะเป็นกลุ่ม food นะกลุ่ม food เนี่ยลบสี่วันบวกวันเดียวนะครับโอ้โหลงรัวๆ insurance ก็ติดลบไฟแนนซ์ก็ขึ้นนะครับน่าจะเป็นอ่า Energy นะครับช่วงนี้ก็ข่าว อี วี รถ อี วี เนี่ยกระแสแรงเนาะช่วงนี้ก็เห็นข่าวเบนซ์นะครับที่ออก พวก อี วี รุ่นแรกอะไรประมาณนี้ดังนั้น มันก็เลยสนองไปกับตัว Energy เนาะ อ่ากลุ่ม Electro ก็วันนี้ขยับตัวขึ้นนะครับสองกลุ่มนี้ดันราคาขึ้นถือว่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าหนึ่งคือให้ดูตรงนี้ครับ อ่าปริมาณหุ้นกับมูลค่าทางการตลาดเนี่ยถ้าให้ดูกลุ่ม อ่ากลุ่ม Electro เนี่ยก็คือ สามพัน ถูกไหม สามพัน ล้านนะครับถ้าเป็นกลุ่ม Energy ก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับก็แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โอ้โห หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นี่คือแทบจะครอบทั้งตลาด <laughs> ถือว่าค่อนค่อนข้างเยอะเออเนี่ยคิดดู หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อ่ะถ้าไฟแนนซ์อ่ะทั้งกลุ่มนะอันนี้ทั้งกลุ่มไฟแนนซ์อ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแสดงว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยบ้านเราถือว่าค่อนข้างที่จะ ใหญ่ที่สุดในตลาดแล้วแหละนะครับในของตลาดไทยเนาะดังนั้นก็ลองดูนะครับในมันยังมีหลายๆกลุ่มเนาะ โอเค ไม่เสียเวลาไปดูหุ้นที่ติดสแกนของเราเมื่อวานก่อนนะครับตัวแรก อ่าตัวนี้ QTC ถือว่าพักตัวได้สวยนะ เออลงมาที่แนวรับเลย หกจุดสาม นะครับก็ลองวางแผนดูได้นะสำหรับตัวนี้ นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับตัว QTC นะครับเป็นการพักฐานที่ ค่อนข้าง พักแบบเบาๆเนาะต่อให้ตลาดขึ้นเยอะมันก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นตามนั่นแหละ นะดังนั้น มันก็ยังมีพื้นที่ให้เล่นนะแนวต้านเก่าเขาคืออ่า หกจุดสี่ศูนย์ เนาะมันก็จะดันๆกันอยู่ในโซนนี้แหละ นะครับก็ลองดูได้นะ ตัวต่อมาครับ SIRI อ่า SIRI พักฐานลงมานะครับก็แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง ครับ Stop Loss ก็อยู่ที่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ ส่วนแนวต้าน หนึ่งจุดสี่สี่ เออในโซนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าถามสองตัวตัวนี้ อสังหาช่วงนี้ก็ พักฐานมาก็ลองลองดูได้นะครับมาก็ถืออยู่ สองสาม ตัวเลยนะครับแต่ SIRI ไม่ใช่หนึ่งในนั้นอ่ะก็ลองดูนะครับตัว WHA เป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ปรับตัวลงมาเนาะมายืนที่ สามจุดสี่แปด นะครับขึ้นไปได้วันเดียวลงมาอีกแล้ว <laughs> เออก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับตัวนี้แนวรับเราอยู่ที่ สามจุดสี่หก อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าแนวรับแรกเราอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ โอเคยังให้ไปต่อครับตัวต่อมา BAM นะครับหรือว่า BAM นั่นเองตัว BAM เนี่ยก็ เหมือนกับพักเป็นสอง สอง อ่า ทำทรงแท่งแดงสองแท่งแบบนี้ อ่ะก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับเขาอาจจะมีการพักฐานลงมาลึกกว่านี้นะ ในมุมของมาร์กนะครับ เนี่ยคือมันทะลุแนวรับเราลงมาเลยอ่ะดังนั้นก็อาจจะต้องเลื่อนแนวรับนะครับมารับ ที่โซนนี้แทนเนาะ เออแต่ถ้าหลุดทรงนี้ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้าแล้วกันนะครับ เพราะว่า stop loss อยู่ที่ สองจุดยี่สิบจุดห้า นั่นเองนะครับ ตัวต่อมา EP นะครับ ตัวนี้ย่อลงมา ย่อลงมานะครับ แนวรับอยู่ที่ หกจุดสามห้า แต่ตรงนี้ถามว่า เอ๊จะรับเล่นในช่วงนี้เลยดีไหมนะครับ ก็ตอบได้ว่าอย่าพึ่งนะครับ ไม่อยากให้เข้ามารับในช่วงนี้เนาะ เพราะว่าถ้าดูจากแนวรับเก่าเขาเลยนะ จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่งห้า ตรงโซนนี้มาเล่นโซนนี้ดีกว่านะครับ น่าจะ play safe มากกว่าเนาะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวรอย่อลงมาหน่อยครับ อ่า เลื่อนแนวรับมาให้เลยเนี่ยมารับในโซนนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่เวลามันพักฐานอ่ะ มันชอบลงไปที่โซน ห้า บาทนะ ต้องพูดให้ฟังอย่างนี้เลยสำหรับตัว EP เนาะโอเค ตัวต่อไปครับ Origin นะครับ ตัวนี้ถือว่าพักตัวได้ดีนะครับ มาพักที่โซนกรอบสอง แต่ว่าเป็นกรอบสองที่ต้นกรอบสองนะ ดังนั้นแนวรับก็ยังให้ที่ สิบสอง บาทเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้ในสัปดาห์นี้มายังไม่ได้ take profit ไปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาได้ดูนะครับ ก็อาจจะเน้นการถือแหละเนาะ ถือในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่เราพอใจแล้วเนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ย Origin เนี่ยมาให้มาตั้งแต่ราคา สิบ สิบจุดแปด ถูกไหม พอมันขึ้นมาตรงเนี้ย ขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ใครที่พอใจ take profit ก็ take profit ไปได้เลยนะครับสำหรับตัว Origin เนาะ ก็รอดูก่อนได้นะสำหรับตัว Origin นะครับ ตัวต่อมาครับ PJW อ่า ตัว PJW เนี่ยสวยนะครับ แนวรับก็ สี่จุดเจ็ดหก นะครับ Stop Loss ก็ สี่จุดห้า นะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากให้แดงไว้ก่อน โอเค ตัวต่อมา TKS นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นการพักตัวค่อนข้างสวยเลยนะครับ ในทรงนี้นะ ในทรงนี้ เอาเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะ นะครับ การพักตัวแบบนี้นะครับ มองว่ายังไปต่อได้นะครับ พักตัวเพื่อขึ้นต่อเท่านั้น อ่า แนวรับนะครับ มองไว้ที่ สิบหกจุด สิบห้าจุดหก เนาะ stop loss คือ สิบสี่ บาท ลึกไหม ลึกนะครับ ส่วนแนวต้านก็คือ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจ ตัวต่อมาครับ ตัว WHAUP นะ ตัว WHAUP ก็ลงมาถึงแนวรับเรา แล้ววันนี้ลงลึก ลงตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยไหมเนี่ยอ๋อไม่นะครับ มีการเคลียร์ของนะครับ ในตอน สิบ สิบโมง เออ สิบโมงกว่าๆเนี่ย มีการเคลียร์ของออกไปนะครับ พอเคลียร์ของเสร็จก็ค่อยๆกลับขึ้นไปยืนที่เดิมเนาะ ดังนั้นทรงนี้ถือว่าใช้ได้ พร้อมที่จะพักตัวที่จะไปต่อแล้วแหละนะครับ แนวรับก็ที่เดิม สี่ สี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ stop loss ก็ สี่ บาทเนาะ ส่วนแนวต้านก็คือ สี่จุดสี่สี่ นั่นเอง อ่า ตัว PTL นะครับ อย่างที่มาร์คบอกเนาะว่าตัวไหนที่มันหลุดจากตัวสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะชอบกระโดดแบบนี้ แต่ว่าไม่คิดว่าตัวนี้จะกระโดดแรงขนาดนี้นะ เออ ดังนั้นนะครับ แนวรับมาร์คให้ไว้ที่โซน ยี่สิบสี่จุดหก เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันเด้งขึ้นไปแรงแล้วนะครับ ถ้ามันหลุดกรอบนี้ เดี๋ยวเรามาวางแผนกันใหม่นะครับ ในทรงกรอบนี้แทน เออ stop loss เลื่อนครับเพื่อนๆ อ่าอันแบบนี้อาจจะเล่นง่ายนิดหนึ่งเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นต้นเทรนแล้วนะ นะครับเป็นต้นเทรนเลยเนี่ยถือว่าเอา ใครที่ใครที่ยังไม่มีของนะก็ต้องเอาเข้า favorite ไว้แหละเพื่อเฝ้าเลยแหละ นะครับถ้าทรงแบบนี้นะ แนวรับนะครับ ยี่สิบห้าจุดสาม เนาะ stop loss ยี่สิบสี่จุดหก ส่วนแนวต้านถัดไปมองไว้ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ตรงนี้ถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าวางแผนดีๆก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าเป็นต้นเทรนนะครับ โอเคทีนี้หุ้นการบ้านวันนี้ครับตัวแรก IRCP นะครับสำหรับตัว IRCP เนี่ย เคยให้การบ้านไว้นะครับแต่ว่า มันเคยหลุด stop loss เราลงไปแล้วเนาะเออดังนั้น อ่ะไม่เป็นไรตรงนี้วางแผนกันใหม่นะครับแนวรับก็ สองจุดสองแปด ที่เดิม นะครับส่วน stop loss หนึ่งจุดเก้าแปด หนึ่งจุดเก้าสอง อ่าสำหรับตัวนี้นะครับก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยแนะนำเนาะต่อให้ราคามันจะขึ้นมา ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะแต่มาก็มองว่า ก็ยัง ก็ยังมองว่าแบบเฉยๆอยู่นะครับสำหรับตัวนี้เนาะต่อให้ volume จะเข้าเยอะ เออเพราะว่าสัญญาณ บี บี มันยืนที่กรอบบนน่ะ ดังนั้นก็ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตัวต่อมาโอ้โหตัวนี้ภาพรวมเป็นขาลงชัดเจน <laughs> เป็นขาลงชัดเจน อาร์ เอส ซี นะครับ เฮ้ยถามว่า เอส ซี แบบนี้น่าสนใจไหมแบบนี้น่าสนใจนะ สำหรับตัว เอส ซี นะครับ ต่อให้เป็นขาลงนะแต่มามองว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับน่าเข้า favorite เลย ส่วนแรกเลยนะครับตัว เอส ซี เนี่ยมีการลงมาพักฐานแล้วก็สะสมกำลังเนาะแต่เรายังไม่รู้ว่าการพักฐานรอบนี้มันเป็นการ มันเป็นการเด้งเพื่อลงต่อหรือเปล่าเออดังนั้นเราต้องไปพิสูจน์กันในสัปดาห์หน้า นะครับส่วนแนวรับนะอย่าหลุด หนึ่งจุดสามสอง ถ้าหลุด หนึ่งจุดสามสอง แสดงว่ามันเตรียมลงมาพักฐานที่โซนเนี้ยโซน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ โซนเนี้ย นะครับเราก็อาจจะไม่เล่นตรงนั้นแต่ถ้าเขายืนในโซนนี้ล่ะ นะครับยืนอยู่ หนึ่งจุดสามสอง หรือว่าเด้งกลับขึ้นไปเนี่ยไปยืนตรงโซนเนี้ย โซน หนึ่งจุดสี่สี่ อย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับสำหรับตัว เอส ซี เนี่ย มาร์กเนี่ยเตรียมเลยนะครับเตรียมเลยตัว เอส ซี มาและสำหรับต้นเทรนนั่นเอง นะครับ ชอบชอบหุ้นแบบนี้โอเคตัว SKN นะครับตัวถัดมาเนาะ SKN ตอนนี้พักตัวในโซนบนชัดเจนมากๆนะครับ อ่าแนวรับที่ เจ็ดจุดห้า เลยครับ Stop Loss เพื่อนๆเลื่อนได้เลยนะครับแบบนี้ เพราะว่ามันพักฐานค่อนข้างที่จะดีอ่ะเออมามองว่ามันพักฐานดีแบบนี้ พักฐานในกรอบบนเนาะแนวรับนะครับมองไว้ที่ เจ็ดจุดห้า Stop Loss เจ็ดจุดสาม เนาะ อันเนี้ยถือว่าถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับแต่ถ้าใครแบบอยากพักลึกหน่อยอ่ะก็ให้ไปโซนนี้นะครับก็คือ หกจุดแปด เนาะส่วน Stop Loss เอ้ยส่วนแนวต้านนะครับก็คือ แปดจุดห้า นั่นเองตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ สองตัวนี้นะครับ Net Income เนี่ยถือว่าใช้ได้นะใน คิว สาม ที่ผ่านมา เออ นะครับก็ไม่ได้ติดลบอะไรนะแต่ส่วนใหญ่ก็เลือกมาก็ไม่ติดลบอยู่แล้วนี่หว่าโอเคตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว SSP นะครับตัวนี้ free float ถือว่าไม่เยอะมากนะช่วงแต่ว่าช่วงนี้มันมีการมันมีการเด้ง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 ขึ้นมานิดหน่อยนะครับดังนั้นแนวรับมันขึ้นมาถึงแล้ว สิบสองจุดเจ็ด นะครับส่วน stop loss ก็ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด เนาะแนวต้านมองไว้ที่โซนนู้นเลยนะตัว SSP นะอันนี้เป็นกรอบที่ตั้งไว้ นะครับก็คือ สิบสี่จุดห้า นั่นเอง อ่าตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว TKN เนาะสำหรับตัว TKN เนี่ยถือว่า เออก็เป็นตัวที่ทรงสวยอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าใครที่ชอบเนาะในหุ้นเกี่ยวกับพวก อ่าอุปโภคบริโภคนะครับถือว่าตัวนี้แหละ TKN นะครับเถ้าแก่น้อยเนาะที่เรารู้จักดีตัว TKN มาเคยวางแผนไว้ช่วงหนึ่งว่าย่อลงมา เจ็ดจุดสี่ห้า เนาะแล้วก็มาถึงด้วย นะครับสุดท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปอ่ะถ้าแบบนี้นะครับเขาก็ฟอร์มการกลับตัวแล้วแหละเนาะส่วนแนวรับนะครับก็ขยับได้เลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้แนวรับเลื่อนมาที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ stop loss ตรงนี้ขอเลื่อนเช่นเดียวกันนะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่โซนฐานเก่าที่เขาทำไว้แล้ว นะครับดังนั้น stop loss ต้องขยับครับไปที่ เจ็ดจุดสอง นะครับส่วนแนวต้านมองไว้ที่ แปดจุดสาม นะครับโซนตรงนี้เนาะสำหรับตัว TKN ครับถือว่าน่าสนใจนะ ตัวต่อมา ดี ดี ซี นะครับหรือ Dynasty เนาะ เออ Dynasty เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่อยู่ใน Comet นะครับก็คือพวกก่อสร้างถูกไหมเพราะเขาขายพวกกระเบื้อง นะครับหลักๆเลยของ Dynasty เนี่ยอ่าในโซนที่แบบ Play Safe นะที่มาร์คเห็นเนี่ยตัวนี้มาร์คก็อยู่ใน Favorite นะครับที่เฝ้าค่อนข้างบ่อย ก็คืออยู่ในโซน สองจุดเก้าหก นะครับ โซนนี้เป็นโซนที่แนวรับที่แบบแข็งแกร่งมากแล้วก็ เรียกว่าใครที่อยากสะสมหุ้นที่ปันผลดีนะครับแล้วก็ ออกค่อนข้าง sideway นิดหน่อยนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่า Dynasty เนี่ย ถ้ามองถึงถ้าเทียบกันนะระหว่าง Cotto กับ Dynasty นะครับมาร์คมองว่า Dynasty เนี่ยเป็นตัวที่ไม่สวิงมากเท่ากับ Cotto นะ Cotto เนี่ยเวลาแบบ สวิงอ่ะมัน swing trade เลยปุ๊บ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 นะครับแต่ว่าตัว Dynasty เนี่ยจะค่อยๆขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับ แล้วก็ฐานมันค่อนข้างที่จะชัดนะครับในการเฝ้าเนาะดังนั้นแนวรับอยู่ที่โซนนี้ครับ สองจุดเก้าหก เนาะส่วน stop loss นะครับมาร์คมองว่า อ่า สองจุดแปดสอง เนี่ยตรงนี้เป็นแนวรับเขาส่วนแนวต้านนะมองไว้ไกลเลยนะแนวต้านเนี่ยประมาณ สามจุดสามแปด นะตัวนี้ ตัวนี้สามารถถือได้นะครับอาจจะเล่นสัก ถ้าใครที่อยากเล่นเนาะสักเดือนหนึ่งเนี่ยตัวนี้ระยะสั้นเนี่ยถือว่าทำได้นะหนึ่งเดือนถึงสามเดือน เออสำหรับ Dynasty เนี่ยถือว่าน่าสนใจเพราะว่าตัวนี้ปันผลดีนะครับเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนี่ยกับราคาสามบาทเนาะปันผลประมาณสองรอบนะครับ ใช่ไหม อืม เอ้ยไม่ใช่นะครับ Dynasty เนี่ยเดือนปีที่ผ่านมาเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด ปันผลไป สี่ รอบนะครับ Dynasty โอ้โห คุณพระนะครับ ก็ลองดูได้นะครับสำหรับ Dynasty เนาะ DCC นะครับ DCC ตัวต่อมาครับ LST นะครับ เออสำหรับตัว LST เนี่ยถือว่าพักตัวได้ดีเว้ยโหแต่ว่า บี บี เนี่ย บี บี เนี่ยยืนไกลยืนสูงนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะถ้าอย่างเงี้ยอ่ะตัวนี้เดี๋ยวมาขอตีแนวรับรายสัปดาห์ดีกว่า โอ้โหทำไมทำไมแนวรับรายสัปดาห์มันไกลไกลล่ะ โอเคนะครับแนวรับนะครับ มาร์คให้ไว้ที่ หกจุดสาม เนาะ stop loss ห้าจุดเก้า นะครับ ส่วนแนวต้าน เจ็ดจุดแปด นะครับสำหรับตัว LST เนาะอ่าลองดู ลองดูได้ ลองดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปโภคบริโภคเหมือนกันนะครับ ทำเกี่ยวกับพวก ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้น้ำมันใช่ไหมเออ น้ำมันนะครับ พวกน้ำมันปาล์มอ่า ตัวต่อมาครับ PJW นะครับ ตัวนี้ย่อได้สวยเนาะ แนวรับ สี่จุดเจ็ดหก อันนี้มาร์คให้ไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะครับ ส่วน stop loss สี่จุดห้า ตัวนี้ก็ยังอยู่ใน favorite แล้วก็ยังเฝ้าอยู่นะครับ ย่อลงมาอีก ย่อลงมาอีกนะครับ พูดได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ ห้าจุดสาม เลยนะครับ ตัวต่อมา SAK นะครับ ตัว SAK เนี่ยลงมาถึงแนวรับแล้วนะ เอ๊ะ แต่ทำไม stop loss ทำไม stop loss มาให้ไปที่ตรงเนี้ยทำไมมันขยับมาเนี่ยอ่ะ SAK นะครับ แนวรับอยู่ที่ เจ็ด เอ้ย เก้าจุดเจ็ดหก เก้าจุดหกห้า พูดผิด เก้าจุดหกห้า นะครับ ส่วน stop loss มองไว้ที่ เก้า เก้า บาท แล้วก็แนวต้านคือ สิบจุดหก นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังย่อได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ในกลุ่ม Leasing ถือว่าดีนะครับแบบนี้ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว SUSCO ตัวนี้เคยให้ไว้ตั้งแต่โซนนู้น ขึ้นพักแล้วก็ไปต่อ โอ้โห วันนี้ ช่วงนี้หุ้นน้ำมันน่าจะมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะ แต่ว่าให้ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันมันค่อนข้างที่จะผันผวนเนาะ แต่ถามว่ามันจะลงกลับมาในราคาที่ถูกไหม อันนี้ก็ตอบได้เลยว่าไม่นะครับ ยิ่งจะมีแต่การทวีคูณขึ้นไปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ที่เราเห็นว่าราคามันดีด ดีดทุกวันก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีดแรงมาก เพราะว่าหนึ่งคือรัฐบาลเขาพยุงนะครับ ในตัวของแก๊สกับตัวน้ำมันไว้เนาะ มันเลยทำให้ราคาเนี่ยมันไม่ได้ดีดมาก ดังนั้นกลุ่มกลุ่มพวกลงแบบปั๊มน้ำมันนะครับ กลุ่มปั๊มน้ำมันเนี่ย กลุ่มไหนที่สต็อกพวกน้ำมันไว้ได้เยอะเนี่ย ก็จะได้เปรียบนะครับในการผลิตเนาะ เพราะว่า margin เขาต่ำเออแต่ตัวนี้นะครับ SUSCO เนี่ย ถ้าแนวรับมามองไว้ที่ สามจุดเจ็ดหก นะครับส่วน stop loss ก็ สามจุดหกสอง เนาะส่วนแนวต้านเนี่ยก็อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งหก นะครับถือว่า ยังไปได้อีกนะสำหรับตัว SUSCO ตัวนี้พักมาสักสักพักหนึ่งแล้ว เออเนี่ยเคยไปที่อันนี้เป็นแนวต้านเก่า สี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยแนวต้านเก่าเขาเนาะแนวต้านถัดไปก็ สี่จุดหนึ่งแปด นะครับในโซนนี้แหละตอนนี้เขากำลังท้าทาย กับอำนาจของ แนวต้านเก่าของเขาอยู่ว่าไหวไม่ไหวนั่นเองนะครับ โอเค อ่ารุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันของเรานะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็หวังว่าจะได้หุ้นการบ้านไปทำการบ้านกันต่อในเสาร์อาทิตย์นะแต่พรุ่งนี้ยังมีหุ้นการบ้านรายสัปดาห์เออมาอัปเดตกันสักหน่อยดีกว่าว่า วันนี้นะครับสัปสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างเนาะแล้วก็ ในสัปดาห์ต่อไปเราจะวางแผนตัวไหนนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark ทรี Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับใน EP หน้า ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดทุกคนครับสวัสดีครับ